โอ้โห
สึกไปเยอะ
โอ้วันนี้ฟันห่างด้วย มีเวลา ไหนเรื่องพืชช็อตเสือ
มีโล่ด้วย เอาไป
เฮ้ยไปเข้าเฝ้า
เข้าไปไปเร็ว
แม่หนวดมึงขึ้นรอบปากเลยเนอะไม่เคยเห็นเลย
เดินไม่
เร็วๆไปเร็ว
เดินเหมือนหมา
ไอ้พม่าเร็วๆต้องโยกด้วย
ไอ้หลังหน้าดูเลย แล้วทำไง
มาแล้วพระเจ้าค่ะ
ชมการได้รำจากพระเอกหุ่นงาม รำดีเสียงเพราะ ฝากไว้ในอ้อมใจแม่ๆด้วย พบกับพระเอก ไอ้ต๋องคลองเสมียนตา
ไอ้ตองเหรอเนี่ย
ฝากไอ้ต๋องไว้ด้วยจ้ะแม่
อาตีกูเดียว
เฮ้ยหวานเชียวหน้าโอ้โห
รำท่าแบบนี้เขาเรียกพม่าลำควาน
ไอ้ต๋อง
เพื่อจะประหารจะบานชีวิตแม่นวลอนง พอสบสายตาพม่าก็ฆ่าไม่ลง พอสบสายตาพม่าก็ฆ่าไม่ลง
ไอ้นี่ลำสวยจริง
พม่ายืนงงแบกควานใส่บางแต่เอ่ยนายเอ่ยในว่าชายว่าช้า
นุ่งผ้าด้วย
พม่าโกรธาเลยหันมาเดินจงกรม
อ้าวทำไมอ่ะ
พม่าใจบุญ
ออกไปฆ่าคนไม่เยอะ
เดินจงกรมอุทิศส่วนกุศลให้เมีย
ออกฆ่าผู้หญิงเยอะ
ค่ำคืนเดือนงายพม่าขี่ควายออกมาไม้แทงกบ
แกกบ
รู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  ไอ้ของดีๆมันอยู่ในรูพม่ายืนดูเลยตัดสินใจกระเด้าลูก
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้ต๋องทำอะไรอ่ะ
ยูนิคอร์นบินได้
ไอ้ตองย้อนสอนน่ะ
สายไปแทงใต้รูแล้วอ่ะ
ไอ้ตองย้อนสอนแล้ว
ตองเป็นอะไร ตองเป็นอะไร
พม่าบ้านพ่อมันก็ดาวรู้
พูดเสียงยัง
แล้วพอมาบ้านแม่มึงเดินมาตัดเอ็นหมูกูเนี่ย
เดี๋ยวพวกนี้แหล่ไม่ได้นะมึงอะ
โอ้เจ็บ
ฟันดุดไอ้ตองเอ้ย
เอามีอะไรอีกท่านมีอะไรอีก
ไปส่งหนังไปมึงอะ
มีอะไรอีกไหม
มีนี่ฉันมีการเต้นพระตะ
มีเต้นพระตะ
อันนี้ฉันอยากให้ลงมาเต้นร่วมกัน
พระเจ้าค่ะ
เรื่องนี้ฉันไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะ
นะเจ้าเชียงของอยากให้ลงมาเต้นด้วยกัน
ลองดูก็ได้พี่ค่ะ
ลองดู
มาร่วมเต้นด้วยกันเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองพระเจ้าค่ะ
ลองดู โอ้เซซัง
เชิญทุกคนเลยพระเจ้าค่ะเชิญเลย
เจ้าการดา นี่ไปอยู่ที่ไหน แม่นามนทิ้งคนจนให้ปวดใจ
เต้นกับเสด็จ
สุดอะไรทิ้งเราไว้ให้ตรอมตม เจ้าหนีไกลโทษไว้ไม่หวนหลัง เจ้าชิงชังทิ้งรวงรังให้เกินคม อย่าทรมานทิ้งให้ฉันอกตรง ปวดร้าวระบมคมหัวใจ
แค่พอสมควร
ลาลาลา
ลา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  ไม่เป็นเลย
ลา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 
ตอนนี้
ที่รักจ้า โปรดหัน มาฟังเดี๋ยวนี้เซซัง
ไปคุณพระสวามีมาสนุกด้วย
เดียวดาย
ไปสิลูก
เขาเรียกหา
เขาเรียกหา
เธอจะอยู่ไหนกลับมาไวๆโปรดใจคนจน
เสียพอสิลูก
เอาดิ
สมมติวงศ์
โดนท่าน
สมมติวงศ์
มุลตุลกุลมันตินนินมู ไอ้ตองนี่ไอ้ตองนินหนู ชุกละตุตมุมมา ชะมอย
เฮ้ย พวกไปไหนหมด
อะไร
พวกมึงไปไหนหมด
ทีนี้ฉันก็ไม่รู้มัน
ทหารจับตัวมันเฮ้ย เฮ้ย หลังช่องเราเพื่อน
มึงคิดจะจับกูเหรอ ไอ้ตอง มึงกับกูเพื่อนตาย อย่าได้ทิ้งกันตองเอ้ย มึงคิดจะจับตัวกูอย่างนั้นเหรอถ้าจะจับตัวกูอะ
ทำไมวะ
เจอเพื่อนกู
เฮ้ย
เดี๋ยว
อะไร
มึงรู้หรือเปล่าว่ากูได้ฉายาพระมาลงขันมาได้ยังไง
ว่าเงาฟันออกพูดไม่รู้เรื่อง อะไรพูดมา
มึงรู้หรือเปล่าว่ากูได้ฉายาพระมาลงขวานไม่ได้ได้ไง
ไม่รู้
ขวานกูนี่มีฤทธิ์เดชมาก ไม่เชื่อมึงเข้ามาดูกันใกล้ๆ
เฮ้ย มันจะจริงเหรอวะ
ไหนวะ
มันมาได้ไง แล้วก็ไม่รู้คนขี้สงสัยด้วยกลัว
ไม่เห็นมีอะไรมันไปแล้ว
เพราะว่าเรื่องนี้ ไอ้วันต้องรู้ดีเพราะฉะนั้นติดตามไอ้วัน
เฮ้ย